สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านครับกันยามเช้าวันนี้ตรงกับเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณผู้ชมผู้ฟังอยู่กับรายการ Air Force Today นะครับรายการที่นำเสนอข่าวและสาระความรู้เข้าถึงทุกเหตุการณ์ไปกับกองทัพอากาศเพราะโลกใบนี้อยู่ใกล้คุณวันนี้ผมนาวากาศเอกวีรชนนรานุชครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการได้ทุกวันเลยนะครับจันทร์ถึงศุกร์ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกาโดยประมาณผ่าน สี่ แพลตฟอร์มครับช่องทางแรกเป็นสถานีวิทยุในเครือข่ายของกองทัพอากาศทั่วประเทศช่องทางที่สองเป็นเคเบิลทีวีของกองทัพอากาศนะครับช่องทางที่สาม ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ที เอฟ ดอท ไลฟ์ นะครับ ไอ พี ที วี นะครับและช่องทางสุดท้าย Facebook Live RTAF Channel ครับเช้าวันนี้ครับผมมีแขกรับเชิญคนพิเศษที่จะมาพูดคุยกันนะครับในรายการเช้าวันนี้ครับเนื่องจากว่าในแต่ละปีนะครับกองทัพอากาศก็จะรับน้องๆทหารกองประจำการใหม่นะครับในปีหนึ่งก็ประมาณสองผลัดนะครับแล้วก็ปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลัดนะครับซึ่งเป็นผลัดที่สองที่จะรับเข้ามาอยู่กับพวกเรานะครับเป็นครอบครัวเดียวกันกับกองทัพอากาศผมเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่และก็ผู้ปกครองและก็ญาติพี่น้องหลายคนอาจจะมีความกังวลใจวันนี้นะครับเพื่อจะให้คลายความกังวลใจเพิ่มความมั่นใจผมได้เรียนเชิญท่านผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการอากาศโยธินพลอากาศโทขจรฤทธิ์แก้วอำไพมาคุยกันในรายการครับสวัสดีครับพี่จอนครับ
ครับสวัสดีครับคุณปู
ครับขอบคุณมากครับพี่จ้อนครับให้เกียรติรายการแต่เช้าเลยวันนี้นะครับผมทราบข่าวว่าอีกไม่กี่วันนะครับจะได้มีโอกาสเปิดบ้าน
<laughs> ยินดีครับ ครับ วันที่หนึ่ง
ต้อนรับน้องๆนะครับทหารกองประจำการใหม่ผลัดที่สองของปีนี้นะครับ
ครับ ครับผม
เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่อาจจะกังวลอย่างน้อยก็อาจจะกลัวนะครับวันนี้อยากให้พี่เพิ่มความมั่นใจ
ครับ ครับผมใช่ ครับผมครับ
นะครับให้คุณพ่อคุณแม่หน่อยครับ
อ่าได้
ก่อนอื่นเลยครับนโยบายของท่านผู้บัญชาการนะครับแล้วก็รวมถึงตัวพี่เองในฐานะผู้บังคับหน่วยนะครับ
อ่า ครับ
มีนโยบายเรื่องนี้ในการดูแลน้องๆยังไงครับ
ครับผม ก็ในส่วนของทหารกองประจำการเนี่ยนะครับ
ครับ
ท่านผู้บัญชาการทหารอากาศเนี่ย ท่านได้ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง
ครับ
นะครับ เราจะเห็นได้จากนับตั้งแต่วันที่ท่านขึ้นดำรงตำแหน่ง
อืม
นะครับ ท่านไปเยี่ยมทหารกองประจำการที่หน่วยบัญชาการอากาศโยธินเลยนะครับ
ครับอืม
ไปถามสารทุกข์สุขดิบไปร่วมรับประทานอาหาร
ครับ อืม
นะครับ ตลอดจนเมื่อท่านไปตรวจเยี่ยมหน่วยต่างจังหวัดนะครับ
ครับ อืม
จุดหนึ่งที่ท่านไปคือกองพันทหารอากาศโยธินกองบินนั้นๆนะครับ
อืม อืมอืม
ไปพูดคุยไปร่วมรับประทานอาหารกับน้องๆทหารเช่นกันนะครับ
ครับ โอ้ ครับอืมอืม
อีกอันนึงที่เห็นได้นะครับก็คือในส่วนของนโยบายของท่านผู้บัญชาการทหารอากาศ
อืม
ปี หกเจ็ด ถึงหกแปดนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนของทางด้านการสวัสดิการนะ
อืม
ท่านก็ได้กล่าวถึง การกำกับดูแลการพัฒนาคุณภาพชีวิตของน้องทหารกองประจำการ
อืม
ในด้านต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของด้านการสวัสดิการ
อืมอืม ครับ
การกำกับดูแลการฝึก
อืม อืม
ให้เป็นไปตามระเบียบที่กำหนด
อ๋อครับอืมอืมอืม
นะครับส่วนนี้นะครับรวมถึง การพัฒนา
อืม
องค์ความรู้ต่างๆที่ทหารจะควรจะได้รับหลังจาก
อืม ครับ
นำไปประกอบอาชีพหลังจากที่ปลดประจำการไปนะครับ
อืม ครับ โอ้ผมเคย
ครับท่านก็ได้พัฒนาเครือข่าย
อืม
ร่วมกับภาคเอกชน และก็ภาครัฐบาลหลายๆหน่วยเพื่อรองรับส่วนนี้ครับผม
อืมอืมครับ ผมเคยได้ยินท่านพูดอยู่บ่อยๆครับพี่จอนครับ บอกว่าเราเนี่ยต้องดูแลน้องๆเหล่านี้เนี่ยเหมือนน้องคนเล็กในครอบครัว
อืม ครับผม
มันเป็นยังไงครับพี่ครับ
ครับ
เรื่องคนเล็กคนเล็กในครอบครัว
ก็คือ เขาเป็น พลทหารเป็นตำแหน่งที่ เล็กที่สุดนะครับเป็น
อ่าในกองทัพเออ
แต่เป็นฟันเฟืองที่แข็งแกร่ง
อืม อืม
นะครับช่วยสนับสนุนช่วยปฏิบัติภารกิจต่างๆของกองทัพ
อ่า
เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง ดูแล
อืม
ให้เขามีความแข็งแกร่ง
อืม
เฟืองเล็กๆก็มีความสำคัญ
อืมอืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่เราจะสามารถทำให้เขาแข็งแกร่งได้เนี่ยกองทัพอากาศก็มีนโยบายที่จะปฏิบัติตรงนี้นะครับ
ครับอืม
ในส่วนนี้หน่วยบัญชาการอากาศโยธินเนี่ยก็ได้ตั้งคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิต
อืม
ทหารกองประจำการขึ้นมา
อืม อืม อืม
นะครับก็เราได้ประชุมพูดคุยกันนะครับถึงความจำเป็นด้านต่างๆที่เราจะต้องพัฒนาอย่างเร่งด่วนนะครับ
อืม ครับ อืมอืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นความต้องการพื้นฐาน
อืม
ด้านการสาธารณูปโภคการกินอยู่หลับนอน
ครับ อืม
การประกอบเลี้ยงอาหารต่างๆหรือเรื่องความปลอดภัย
อืม โอ้
ต่างๆนะครับเราเราพัฒนาปรับปรุงทุกด้าน
อืม ครับ ในฐานะที่พี่จ้อนเป็นผู้ว่าหน่วยนะผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการอากาศโยธินเนี่ยได้กำชับอะไรเป็นพิเศษโดยเฉพาะน้องๆที่ทำหน้าที่เป็นครูฝึกนะครับเป็นคนที่ต้องไปฝึกเขานะครับในการดูแลแต่ละวันนะครับ
หมดครับ อืม
มีการเน้นย้ำอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ก็เน้นย้ำ เบื้องต้นเลยคือหนึ่งในเรื่องของความปลอดภัย
ครับอืม
นะครับเขามาฝึกเขามี ความเป็นพลเรือนในเบื้องต้นมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพร่างกายเขาอาจจะยังไม่มีความแข็งแกร่งเหมือนกับพวกครูฝึกที่อยู่มา
อืม ครับ อืม ครับอืม
ฝึกมาตลอดอยู่แล้วนะครับรวมถึงสภาพอากาศ
ครับ อืม
ก็อาจจะ
ร้อนนะบ้านเราเออ
ร้อนกว่าสมัยก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำการฝึกแบบค่อยเป็นค่อยไป
ครับอืม อ่า
นะครับรวมถึงมีการอบรมครูฝึก
อืม อืม
ให้ปฏิบัติตามแนวทางตามคู่มือที่กำหนดไว้
อืม ครับ
นะครับมีการอบรมก่อนที่น้องทหารกองประจำการจะเข้ามาประจำการนะครับครูฝึกจะมีความพร้อมได้รับการฝึกทั้งในเรื่องของ
โอ้ ครับ
การสังเกตอาการ
อืม
นะครับว่าน้องเขาไหวไม่ไหว
อืม คือไม่ใช่ฝึกอย่างเดียวต้องสังเกตดูน้องๆด้วยอ่าอ่า
ถูกต้องครับ ใช่ครับมีการอบรมความรู้ในเรื่องของการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ครับ
การใช้เครื่อง เอ อีดี
อืมอืม
ฟื้นคืนชีพกระตุกหัวใจพวกนี้
อืม อืม
ครูฝึกเราได้รับการฝึกอบรมแล้วก็ ทบทวนทุกครั้งที่
ครับ อืม
น้องทหารกองประจำการจะเข้ามาครับ
ครับอ่าเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ได้ฟังอย่างนี้จากปากท่านผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการอากาศโยธินเนี่ยก็คงพลอยคลายกังวลไปหน่อยนะครับขอให้มีความมั่นใจว่า
ครับผม อืมครับผมครับ
สอง ปีนะครับ หรือ หนึ่ง ปีที่น้องมาอยู่กองทัพอากาศนั้นไม่ใช่แข่งการเสียโอกาสครับ แต่เป็นการได้โอกาสในหลาย ๆ เรื่องนะครับอ่า
ครับ
ในส่วนของกำหนดนะครับในการรับนะครับ จะมีขึ้นเมื่อไหร่และที่ไหนอย่างไรครับ
ก็ในวันศุกร์ที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ
นี้นะครับ
อืม
กองทัพอากาศเราจะจัดเจ้าหน้าที่พร้อมกับยานพาหนะ
อืม ครับ
ไปรับน้องๆถึงภูมิลำเนาเลย
ภูมิลำเนาเลยเออ
ใช่ครับจุดที่น้องๆเขามารวมพลรายงานตัว
ส่วนใหญ่น้องๆของเราที่ได้รับมาที่กองทัพอากาศเนี่ยเป็นน้องๆอยู่ภาคไหนครับพี่ครับ
ก็จริงๆแล้วทั่วประเทศนะครับ
อืม
แต่ในส่วนของที่ตั้งดอนเมืองเนี่ยจะเป็นน้องๆทหารที่อยู่ในโซนภาคกลาง
อืม
และภาคอีสานทั้งตอนเหนือและตอนใต้ครับ
ว้าว นี่รับกันแต่เช้ามืดเลยนะ
ใช่ครับผมครับ
ครับจำนวนเท่าไหร่ครับที่มาอยู่
ครับ ในปีนี้นะครับผลัดที่สองสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อืม
เนี่ยจะรวมทั้งสิ้น
ครับ
สองพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า คนครับ
อืมอืม
โดยในส่วนของที่ตั้งดอนเมืองเนี่ยจะแบ่งเป็นรับมา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้า คนครับผม
ครับก็
ครับ
หลักๆก็ สองพันแปดร้อย ประมาณนี้นะครับที่จะต้องอยู่ในอ้อมอกของกองทัพอากาศในการดูแลนะครับ
อ่าครับผม ครับ
หลายท่านนะครับอาอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าเมื่อมาถึงแล้วเนี่ยเอ๊ะจะต้องเตรียมตัวอย่างไร ขั้นตอนเป็นยังไง อยากจะให้พี่จอนเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ได้สบายใจหนึ่งว่าเรามีกระบวนการในการดูแลเป็นอย่างดีในการคัดกรอง แล้วก็เรื่องของความปลอดภัยครับ
อืมครับก็หลังจากน้องทหารเดินทางมาถึง
ครับ
จุดที่รายงานตัว
ครับ
นะครับลงมาเนี่ยเขาก็จะมีการลงทะเบียนเพื่อตรวจสอบจำนวนยอดว่าน้องๆมาครบกันหรือเปล่า
อืม ครับ อืม
นะครับแล้วก็น้องๆเนี่ยจะได้รับเงินเบี้ยเลี้ยงค่าเดินทางด้วยนะ
อืม อืม
ค่ารถคนละเก้าสิบ้บาทครับ
โอ ครับ อืม
ครับ
ก็คัดกรองเรื่องโควิดกักโรคก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัย
ครับตรงนี้ก็ ใช่อ่าใช่ครับเป็นการเบื้องต้นเพื่อเพื่อไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดนะครับในน้องๆนี่บางคนอาจจะภูมิต้านทานอาจจะยังไม่เท่ากันนะบางคนแข็งแรงบางคนอ่อนแอใช่ครับ
อ่าก่อนที่ อ่า ก่อนจะแยกย้ายไปตามหน่วยต่างๆนะครับอ่า ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญนะครับ มีหลายคนพูดถึงเรื่องของคุณภาพชีวิต เรื่องอาหารการกิน เรื่องการดูแล เรื่องของการฝึกอาชีพ เรื่องของการพัฒนาทักษะความรู้สามารถ ตลอดที่อยู่กับกองทัพอากาศเนี่ย แนวทางเรื่องเหล่านี้นะครับ มันเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็ตามที่ที่บอกตอนแรกนะครับเป็นนโยบายของท่านผู้บัญชาการทหารอากาศอยู่แล้วนะครับในส่วนของหน่วยบัญชาการอากาศโยธินเนี่ยก็นำนโยบายไปสู่การปฏิบัติ
ครับ ครับ
นะครับเราก็จะมีแผนการพัฒนา
อืม
สภาวะแวดล้อมที่น้องๆอยู่นะครับโรงเรือนโรงนอน
ครับ อืมอืม
โรงประกอบเลี้ยง
ครับ
ห้องน้ำห้องส้วมต่างๆเรามีแผน
อืม คือที่อยู่ที่หลับที่นอนเนี่ยอ่าอ่า
ถูกต้อง เรามีแผนพัฒนาหมด
อืม
นะครับในปีที่ผ่านมาเนี่ยที่ผมได้ไปตรวจเยี่ยมตามกองบินต่างๆนะครับกองพันต่างจังหวัดทุกกองพันนะครับก็มีการพัฒนา
ครับอืมอืมอืม อืม อืม อืม
ในส่วนของสิ่งแวดล้อมเพื่อรองรับน้องๆทหารให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
อ่า อ่าสภาพที่หลับที่นอนเนี่ยดีแน่อ่า
ทุกด้านนะครับเท่านั้นยังไม่พอครับ
เออ
ก็แต่ละหน่วย
อืม
ก็มีการวางแผนพัฒนาปรับปรุง
อืม อืม
เข้าสู่แผนต่อเนื่องด้วย
อ่า
นะครับพัฒนาต่อต่อเนื่อง
นะครับ ในการฝึกนะครับ นอกจากการทำให้ร่างกายมีความแข็งแรงนะครับ มีระเบียบวินัยแล้วเนี่ย เรื่องของการ ออกไปนะครับในการประกอบอาชีพเนี่ยเราเสริมเขี้ยวเล็บทักษะยังไงบ้างครับ
อืมครับก็น้องๆเนี่ยจะได้รับการ เพิ่มวุฒิการศึกษานะครับโดยการศึกษากศน
เออ ครับ
นะครับเพื่อที่จะขยายโอกาสในการทำงานนะครับ
อืม อืม
พอวุฒิการศึกษาสูงขึ้นเนี่ยเขาก็มีโอกาสในการที่จะเข้าร่วมงานในที่ต่างๆมากขึ้นนะครับตรงนี้ทุกหน่วยปกครองทหารจะมีโครงการนี้ทุกที่ครับผม
โอ้อืม อืม
รวมถึงในส่วนของกองทัพอากาศเองนะครับก็มี
อืม
ความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและภาคเอกชน
อืม เป็นภาคีเครือข่ายเออ
ใช่ครับถูกต้องครับ
อืม
อาทิเช่นกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับก็จะมีน้องๆไปร่วมฝึก
อ่าอืม อืม
ทักษะการปฏิบัติงานต่างๆ
อืมอืมโอ้เป็นโอกาสจริงๆอืม
นะครับช่างเชื่อมช่างซ่อมแอร์ช่างซ่อมเครื่องยนต์ขนาดเล็ก
ครับอืม อืม
ซ่อมมุ้งลวดอะไรต่างๆเพื่อนำไปประกอบอาชีพหลังปลดได้
ครับ อ่า ครับ
นะครับรวมถึง ในพื้นที่ภูมิภาคที่หน่วยทหารตั้งอยู่อาจจะมีภาคีเครือข่ายที่เพิ่มเติม
อืม สถานประกอบการอืมอืม
จากจากนี้นะครับอย่างเช่นวิทยาลัยเทคนิค
อืม อืม
อะไรพวกนี้ครับเขาก็พร้อมให้ความช่วยเหลือถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับน้องๆทหาร
อืม โอ้โหครับ
ครับ มีหลากหลายครับ
คุณผู้ชมผู้ฟังเชื่อไหมครับว่าเสียงตอบรับของผู้ประกอบการหลายๆที่นะครับพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าอยากได้น้องๆทหารกองบัญชาการเข้าไปในสถานประกอบการในการทำงานนะเพราะว่าสิ่งที่เขาเห็นคือความมีวินัย
อ่าใช่ครับ
อืมนอกจากร่างกายเนี่ยเปลี่ยนแปลงเป็นสภาพเป็นคนที่จากเคยที่ไม่ค่อยแข็งแรง
ใช่ครับ ครับ
มีรูปร่างหุ่นดีขึ้นมีความแข็งแรงขึ้นอันนี้คุณพ่อแม่เห็นการเปลี่ยนแปลง
ครับ ครับ ใช่ครับเห็นแน่นอนครับ
อ่าครับ
ครับเมื่อมาถึงวันที่ ได้เยี่ยมญาตินะ
อ่า
ได้เยี่ยมญาติเนี่ยจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของบุตรหลานท่านเลยใช่ครับ
ผมก็จำไม่ได้ <laughs> อ้าวทีนี้คุณพ่อคุณแม่ฝากถามมาเลยนะ จะได้ออกก่อนปีใหม่ไหม ในพันเนี้ย
แน่นอนครับแน่นอนครับ
<laughs> อ่าได้ฝึกและได้ออกก่อนไปเที่ยวก่อนปีใหม่
ก่อนปีใหม่ได้พบกันแน่นอนครับ
อ่าทีนี้ระหว่างที่อยู่จะสามารถสื่อสารกันอย่างไรกับผู้ปกครองได้รู้โอ้โหสภาพแวดล้อมอย่างที่พี่จ้อนเล่าให้ฟังความเป็นอยู่เนี่ยติดต่อกันยังไงครับ
ครับผม ไม่ต้องห่วงนะครับก็คือเราจะมีช่องทางการสื่อสารนะครับทั้งในเรื่องของเพจ
อืม
Facebook ของหน่วยปกครองทหาร
อืม ครับ
ทั้งกลุ่ม ไลน์ นะครับทางบิดามารดาผู้ปกครองนะครับจะได้เห็นสภาพความเป็นไป
อืม อืม อืม
การกินอยู่หลับนอน
ครับ
การฝึกการปฏิบัติหน้าที่ต่างๆของบุตรหลานของท่านแน่นอนครับ
อืม อืมครับถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับถูกรังแกนะครับหรือสภาพความเป็นอยู่ไม่ดีเนี่ยฟ้องท่านเลยเลยนะฟ้องพี่จ้อนได้เลย
ได้ครับผมได้เลยครับ
<laughs> อ้าวเสียดายเหลือเกินครับพี่จ้อนครับเวลามีน้อยครับท้ายที่สุดนี้อยากให้พี่จ้อนฝากถึงคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวถึงความมั่นใจไม่ต้องกังวลใจไม่ต้องกลัวเมื่ออยู่กับกองทัพอากาศเชิญเลยครับ
<laughs> ครับ ครับผมก็ฝากทาง คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองของน้องทหารนะครับ อบอกเลยว่ามาอยู่กับกองทัพอากาศไม่ต้องกังวลใจนะครับรอดูความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นของบุตรหลานท่านดูความเข้มแข็งความมีระเบียบวินัยนะครับความ smart ของบุตรหลานของท่าน นะครับแล้ว วันนักรบพบญาตินะครับ ท่านจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงนี้ครับ
ครับ
เชื่อมั่นในกองทัพอากาศครับ
ครับผมครับขอบคุณพระเจ้าเป็นอย่างสูงครับ ทั้งหมดนี้ครับคือความห่วงใยครับของกองทัพอากาศ แล้วก็เพื่อจะลดความกังวลใจของพ่อแม่ เพิ่มความอุ่นใจนะครับ เมื่อน้องๆมาอยู่กับเรานะครับ เป็นโอกาสนะครับที่น้องจะได้พัฒนาทักษะนะครับและคุณภาพชีวิตนะครับ แล้วก็จะเป็นคนดีออกไปรับใช้สังคมเป็นคนที่มีระเบียบวินัยต่อไปครับเสียดายเหลือเกินเวลาหมดแล้วครับ พบกับเราได้ใหม่ในโอกาสหน้าครับ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
โลกหมุนให้เรามาใกล้กัน โลกหมุนให้เรามาใกล้คุณ เพราะโลกหมุนอยู่ทุกวัน เรื่องราวดีๆมีมากมาย พวกเรานั้นพร้อมจะแบ่งปัน Air Force Today.